สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Roblox Map All Star Tower นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะพาไป Solo Berserker raid นะครับผมก็คือ Berserker raid เนี่ยก็จะเป็น raid ที่เอาไว้ทำตัวกัต7ดาวหรือว่าตัว Falcon กีฟีดนะครับผม Falcon หรือว่ากีฟีด7ดาวนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะไหนวะ กัต7ดาวนะผมแล้วก็ตัวนี้เนาะเนี่ยเอาไว้ทำถ้าเราลง Berserker raid เราก็จะได้อันนี้นะเนี่ย บีลิทไม่รู้อ่านว่าอะไรนะตัวนี้นะครับผมก็จะได้ตัวนี้มานะในการ EVO นะครับแต่ว่าปัจจุบันที่พี่ลงคลิปไปเนี่ย กัสกับตัวเนี้ยกีฟีดหรือว่าฟาคอนนะครับมันไม่มีอยู่ในตู้ให้สุ่มแล้วนะครับผมก็เผื่อใครอยากลงไว้รอมันเข้าตู้นะก็ลงโซโล่ดูได้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวที่พี่จะเอาไปวันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นทันจิโร่นะครับผมทันจิโร่เนี่ยเอาไป boost เงินนะครับผมเวล175ใครไม่มีทันจิโร่นะครับให้ใช้มิคาสะก็ได้นะครับมิคาสะ6ดาวนะ ออฟตัวนี้เนี่ยพี่ใส่ไปเฉยนะ จริงๆไม่จำเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็ speed เนี่ยขอเวล175นะครับผมใส่ออฟลดเงิน 25% เอ้ยออฟลดเงิน 15% นะครับผมตัวนี้นะ speed นะ แล้วก็หนวดดำใส่ออฟหนวดดำนะครับเวล175แต่ว่าไม่จำเป็นต้อง175ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอเซนใส่ออฟลุงนะครับเวล175นะครับตัวนี้เป็น key หลักนะครับผมในการผ่าน Berserker นะครับผมไอเซนเนาะ แล้วก็ไอจังเวล175ตัวนี้ก็ขอเวล175เหมือนกันบังคับ175นะครับผมแล้วก็ ไอเนี่ย ตัวออฟเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ออฟ40เหมือนพี่ก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่ออฟก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวแอสตานะผมเวล175อันนี้ก็บังคับ175นะครับผม แล้วก็ต้องใส่ออฟไฟด้วยตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Berserker Raid นะผมก็เดี๋ยวเราไปที่ Adventure เนาะ เดี๋ยวในวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลนะผมว่าแต่ละ wave เนี่ยเราต้องทำอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันเลยนะ คิดว่าน่าจะผ่านกับทุกคนได้อยู่นะโอเคปะเข้ามาเราก็มาเลือกตรงBerserker Raid นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Berserker Raid นะครับผมอันดับแรกเนี่ยเรามาเช็คกันก่อนว่าเรา เปิด auto skip นะเปิด auto skip ถึง wave 3นะครับผม มาถึงเนี่ยเลือกเป็น normal แล้วก็วาง speed ก่อนเลย วาง speed ตรงนี้แล้วกัน ทีนี้เนี่ยพี่จะเล่นประมาณคูณ2นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นข้อมูลไว้ที่หน้าจอนะผมว่าแต่ละ wave เนี่ยทำอะไรบ้างเนาะ wave 1 wave 2เนี่ยเราก็ฟาร์มเงินนะ เดี๋ยวก็เล่นตามหน้าจอได้เลย มาเราก็รอฟาร์มเงินที่เล่น คูณ2เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวอัพเงินไม่ทันนะ ฟาร์มเงินให้ได้อัปเกรด4นะครับ รออัพได้ทีหนึ่งรออัพได้ทีหนึ่ง เด้งมามันจะเด้งมา600พี่จำได้600แล้วก็เตรียมวางตรงนี้นะวางตรงนี้แล้วก็ปิดสคริปต์ โอเคจากนั้นก็วางแอสซ่าตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ตามหน้าจอนะแล้วก็ทีนี้ก็ฟาร์มเงินนะเพราะว่าเราปิดสคริปต์แล้วเนาะเมื่อกี้ปิดสคริปต์ไปละ ก็ฟาร์มเงินครับผม wave 3รอวางไอนะ วางไอตรงนี้ แล้วก็ buff เลย ถ้าใครไม่มี orb อ่ะก็กะระยะให้มันได้ buff 2ตัวนี้นะ ก็วางตรงหน้าประตูนี้ก็ได้ง่ายๆนะไม่ต้องคิดเยอะ ทีนี้เราก็จะฟาร์มให้อัพไอได้อีกขั้นหนึ่งนะฟาร์มให้ได้500นะ แล้วก็ต่อไปก็จะฟาร์มอัพ speed ให้ถึงอัพเกรด7นะครับ ฟาร์มไปฟาร์มไปคูณ2พอเราจะเร็วๆหน่อยนะเราจะไม่พยายามที่จะไม่ก่อนะครับผม พี่พยายามจะไม่ตัดต่อให้มันเยอะนะ พี่ชอบแบบเรียวๆมากกว่าไม่รู้คนดู ชอบแบบไหนกัน ต้องอัพได้อีกขั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวให้แอสตาเราฟาร์มเงินให้เรานะ ทีนี้เราก็มาอ่านรอล่วงหน้าเลยตามหน้าจอที่พี่ขึ้นไว้นะผมว่า wave ต่อไปเราจะทำอะไรนะ มาใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ห้ามวางแอสตาพลาดตรงนี้นะถ้าแอสตาพลาดมันจะหลุดไปเว้ย มอนมันจะหลุดไป ชุดนี้น่าจะได้แล้ว ตายไหม โอเค wave 4ก็ on skip on skip wave แล้วก็อัพ speed ขั้น9 2ที แล้วก็อัพไอจังเท่าไหร่ขั้น3 1ที เล่นตามที่พี่ขึ้นไว้เลยนะ wave 5 wave 5วางแอสตา2ตัวนะครับก็วางตรงนี้เลย แล้วก็ speed ขั้น 11 จางขั้น 4 wave 6 speed ขั้น 13 ไอจางขั้น 6 wave 7วางแอสตาเพิ่มนะครับ ตรงนี้ 1 ตัว ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็อัพ speed ขั้น 15 ไอจางขั้น 7 ต่อไป wave 8นะ วางแอสตาตรงนี้ 1 ตัวนะครับ นี่ wave 8 แล้วก็ไปวางนู่นหน้าบ้าน 1 ตัว แล้วก็อัพ speed ขั้น 16 อัพไอขั้น 12 นะครับ ก็ฟาร์มเงินไปให้ถึงขั้น 12 นะ wave 8 อ๋อ wave 8 นี่ไอขั้น 9 นี่หว่า พี่ดูผิด โอเค ต่อไป wave 9 กับ wave 10 นะครับ เราจะฟาร์มเงินเพื่ออัพ speed นะครับ แล้วก็อัพไอจังนะครับ wave 9 กับ wave 10 เนี่ย speed เราจะอยู่ขั้น 18 นะ ส่วนไอจังเราจะอยู่ขั้น 12 นะครับ ตามหน้าจอนะ เดี๋ยวพี่จะวางไอเซนตรงนี้ wave นี้นะ wave 11 นะ อัพขั้น Full AOE นะครับ ไอเซนนะ แล้วก็อัพ speed 1 ขั้นนะ เป็น 19 อัพไอได้ 1 ขั้นนะ โอเค ตอนนี้ยังเป็นไปตามแผนเรานะครับผม ต่อไป wave 12 ทำอะไร wave 12 เนี่ย อัพ speed 1 ขั้น เป็น20ไปอัพ speed 2 ขั้นเด็เป็น 21 นะ โอเค แล้วก็ขายแอตตาขายแอตตาตรงนี้ไปเลย น่าจะไม่มีตัวไหนหลุดไอเซนไปได้ละ wave 13 อัพ speed ก่อนนะครับผม 2 ขั้น แล้วก็วางหนวดดำนะครับผม 2 ตัว อัพเต็มเลย พี่จะวางหนวดดำตรงนี้นะ wave 14 ก็อัพ speed max นะ แล้วก็อัพไอถึงขั้น 16 ฟาร์มไป ฟาร์มไป เคลียร์มอนไม่ทัน wave 15 ได้ยัง ยังไม่ wave 15 นะ เคลียร์มอนไว้ก่อนนะ มอนเยอะเกินนะ wave 15 นี่ทำหลายอย่างเนี่ย คาดว่าไม่มีตัวไหนหลุดไอเซนไปได้นะ ยังไม่ next wave นะ มอนเยอะเกิน ไม่มีตัวหลุดนะ ไม่มีตัวหลุดนะ โอเค ไม่มีใครผ่านไอเซนไปได้นะ ตัวแอร์ก็ให้ตัวแอสตาตีนะครับผม เฮ้ย ไม่ยอม next wave สักทีอ่ะวัยรุ่น หมอนหมดแล้วเนี่ย อ่ะ wave 15แล้ว อัพไอ1ทีนะครับ เป็นขั้น17แล้วก็วางไอเซน2ตัวนะ อัพขั้น5เหมือนกันนะ Full AOE นะ ทีนี้เนี่ย ก็วางแอสตา4ตัวเนาะ4ตัวเนี่ยก็วางตรงนี้เลย แอสตาอยู่นี่ วางตรงนี้เลย วางไปเลยตรงนี้ แล้วก็วางหนวดดำ3ตัว หนวดดำ3ตัวใช่ไหม พี่วางตรงนี้1ตัว โอเค ตอนนี้มัน17แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็วางหนวดดำไปก่อน3ตัวนะ วางตรงนี้ไป วางตรงนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตั้งแต่เวฟ16อะครับ ถึง19เนาะ เราก็จะใช้ไอเซน1ตัวให้อัพเต็มเนี่ย พี่อัพตัวนี้แล้วกันนะ อีก wave หนึ่งก็น่าจะได้แล้ว wave 19เราก็จะอัพไอเซนเต็มละ key หลักก็คือไอเซนนี่ไง 1,500,000นะ อัพไปเลย ส่วนเงินที่เหลือนะ พี่จะไปลงแอสตาให้หมดเลยนะครับ เงินที่เหลือก็จะไปลงแอสตาให้หมด แล้วก็เดี๋ยวปรับเป็นคูณ3เลย คิดว่าน่าจะจบแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเราก็เคลียร์มอนให้หมดเนาะ เคลียร์มอนให้หมด บอสมันจะเดินมาถึงประมาณแถวๆเนี้ย แล้วเราก็ใช้ skill ไอเซนโคนบอส จบ happy บอสเดินละ จะมีหลุดไหมอ่ะ อุ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด ตีไอเซนตีถึง เกือบหลุด2ตัวเมื่อกี้ <laughs> จริงๆถ้ากลัวหลุดเราปรับเป็น close set ก็ได้นะ ปรับเป็น close มันจะได้ตีตัวที่ใกล้ที่สุดเนาะ ถูกปะวะ ตัวที่ใกล้สุดมันก็ฝั่งนี้ดิวะ เออช่างมัน ปรับเป็น first เหมือนเดิมมาแหละ หมดแล้วมั้งนี่ไง เออหมดแล้วโอเค มอนหมดมอนหมดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็รอให้บอส2ตัวมันเข้าวงมานะครับ เข้าวงมาแล้วใช่ไหม เราก็กด skill ตัวนี้ แล้วก็กด skill ฝั่งขวามือ เปี้ยงเขาให้ ต้องให้อยู่ในวงนะ ถ้านอกวงไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเช็คดิว่าเราโคลนสำเร็จไหม เนี่ยครับวิ่งออกมาแล้ว จะมี ตัวกีฟีดวิ่งออกมาแล้วใช่ปะตัวนี้มันคือกีฟีด7ดาวใช่ปะวะ วิ่งออกมาประมาณนี้ คิดว่าน่าจะจบได้ละ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวดูกันจนจบเลยนะ ไม่ต้องคงไม่ต้องกอไม่ต้องข้าม ใครจะปิดคลิปตรงนี้ก็แล้วแต่นะ แต่พี่จะขออัดจนจบเลยนะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะมาชนตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ย ชนตรงนี้ตัวหนึ่ง ชนตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูมุมนี้แล้วกัน วิ่งมาเร็วดิเอ๋ เห็นป่ะ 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 เดินมันเห็นละ ใครเล่นจนชินจะเล่นคูณ3ก็ได้นะ แต่ว่าพี่กลัวอัพตัวเงินไม่ทันนะ พี่ก็เล่นคูณ2แล้วก็แบบ พอเริ่มยืนได้แล้ว พอเริ่มวางไอเซนได้ full AOE แล้วก็คูณ3ได้ละ ชน1ตัว โอเค แตก1ตรงนี้อีกตัวหนึ่งประมาณตรงนี้ นี่ไงจ้าเอตัวเองนะ โอเค ประมาณ 859 วิ ก่อนหน้านั้นพี่เล่นประมาณ 800 วิ ประมาณนี้ครับผม คุณผู้ชมเนาะ เป็นไงกันบ้างกับการ Solo Berserker raid นะผม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe นะผม แล้วก็กดถูกใจนะผม เป็นกำลังใจให้กันนะผม คลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย